น้ำหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งบนภูเขาที่งดงามแสนไกลไมิชัยหนุ่มสองคนเป็นเพื่อนรักกันอาศัยอยู่ชื่อปาโปลและบรูโน่พวกเขาทั้งคู่ยังหนุ่มแน่นและใฝ่ฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า พวกเขามักจะพูดคุยถึงความฝ่ฝันอยู่เสมอพูดคุยถึงวิธีที่จะทําให้พวกเขาประสบความสําเร็จที่สุดในหมู่บ้านพวกเขาไม่กลัวการทํางานหนักและเฝ้ามองหาโอกาสที่จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายมองหาโอกาสที่จะทําให้ความฝันนั้นเป็นจริงและแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึงมีผู้นําในหมู่บ้านและมีความคิดที่จะนําน้ําจากแหล่งน้ําบนภูเขามาใช้งานในหมู่บ้าน พวกเขาได้ตัดสินใจว่าจ้างปาโปนและบรูโน,โนให้นำน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขาลงมาสู่ที่หมู่บ้านด้านล่างพวกเขาจะได้รับค่าจ้างตามปริมาณของน้ำที่สามารถนำลงมาสู่หมู่บ้านบรูโน,โนและปาโปนตัดสินใจรับงานมาทำอย่างกระตือรือร้นในทุกวันพวกเขาทั้งสองจะนำถังน้ำจากหมู่บ้านเพื่อไปขนน้ำจากแหล่งน้ำบนภูเขา แล้วขนกลับมาสู่หมู่บ้านไปกลับไปกลับอยู่อย่างนั้นพวกเขาทำงานอย่างหนักตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นในทุกๆเย็นพวกเขากลับบ้านพร้อมกับค่าจ้างในการขนน้ำในวันนั้นๆบรูโน่นนน Bruno, พึงพอใจมากกับงานที่ทำและรายได้ที่เขาได้รับเขาแน่ใจมากว่าความฝันของเขาจะกลายเป็นจริง บรูโนคิดว่าเขาจะได้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นถ้าเขาใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นเพื่อขนน้ำให้ได้มากขึ้นในแต่ละครั้งเขายังเชื่อเลยว่ารายได้ที่เขาได้มากขึ้นในไม่นานเขาจะมีเงินจํานวนมากพอที่จะสามารถซื้อวัวและซื้อบ้านตามที่เขาได้ใฝ่ฝันถึง แต่ป,ป้าปนไม่ได้พอใจด้วยเลยในทุกสิ้นวันเขารู้สึกปวดร้าวไปทั้งแขนหมดเรียวหมดแรงเขากำลังมองหาหนทางที่จะทำให้มันง่ายขึ้นในการทำเงินให้มากขึ้นแล้ววันหนึ่งป,ป้าปนก็คิดขึ้นมาได้เขาจินตนาการถึงท่อส่งน้ำเพื่อส่งน้ำจากน้ำตกบนภูเขาส่งไปยังหมู่บ้านโดยท่อส่งน้ำนี้เขาสามารถนำน้ำสู่หมู่บ้านได้มากขึ้นโดยไม่ต้องแบกถังน้ำไปกลับ ไปกลับจากน้ำตกสู่หมู่บ้านเขาตื่นเต็นมากในความคิดนี้และเริ่มวางแผนแน่นอนปาโปนแบ่งปันความคิดนี้ให้กับบรูโน่เพื่อนของเขาและขอให้บรูโน่ร่วมง,งานกับเขาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำนั้นแต่บรูโน่กับคิดว่ามันเป็นความคิดที่บ้าบ้า สิ่งที่บรูโน่คิดถึงก็คือสิ่งที่เงินของเขาจะสามารถหาซื้อได้ในวันนี้และวิธีที่จะหามันให้ได้มาอย่างรวดเร็วเขาคิดว่าการสร้างท่อส่งน้ำจะทำให้เขาเสียเวลาและทำให้บรรลุเป้าหมายช้าลงโดยเหตุนี้บรูโน่จึงใช้ถังน้ำที่ใหญ่ขึ้นขนน้ำไปกลับไปกลับถี่ขึ้นเขาแน่ใจว่าด้วยวิธีนี้เขาจะสามารถทำเงินได้มากขึ้น ปาปนตัดสินใจสร้างท่อส่งน้ำด้วยตัวของเขาเองเขาเข้าใจดีว่ามันไม่ง่ายและมันต้องใช้เวลาเพื่อสร้างท่อส่งน้ำให้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ปาาปนรู้ว่ามันจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าที่มันจะเสร็จสิ้นลงแต่เขาก็ตั้งใจในเป้าหมายของเขาในทุกวันปาาปนจะทำงานขนน้ำเหมือนเมื่อก่อนที่เคยทำแต่ในทุกๆวันหยุดในทุกขณะที่เขามีเวลาว่างหรือว่ามีโอกาส เขาจะทำงานหนักขึ้นเพื่อขุดหินขุดดินเพื่อสร้างท่อน้ำตามแนวความคิดของเขาในเดือนแรกมันแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยบูโน่และชาวบ้านต่างก็ล้อเยาะและล้อเลียนเขาเพราะเขาร้อนเรียนและตั้งสมญานามว่าปาโปนมนุษย์ท่อในระหว่างนี้เองรายได้ของบูโน่ได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเขาได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ ได้ซื้อวัวเป็นที่เลือกทำงานตามที่หวังไว้วิถีชีวิตของเขาเปลี่ยนไปตอนนี้เขาได้ใช้เวลาหลังเลิกงานในร้านขายเลาหล้าและใช้เงินจากการทำงานหาน้ําที่เขาหาได้มาสิ่งที่บลูโน่ไม่ตระหนักเลยก็คือร่างกายของเขาเริ่มงุ้มงอเหนื่อยล้าจากการที่ต้องขนน้ำอย่างหนักทุกๆวันใบหน้า เขาเริ่มยับย่นและร่างกายเริ่มอ่อนล้าลงไม่ช้าเขาเริ่มขนน้ำได้น้อยลงและน้อยลงเนื่องจากร่างกายที่อ่อนล้าและโรยแรงเดือนแล้วเดือนเล่าที่ปาโปนเฝ้าทำงานสร้างท่อส่งน้ำไม่นานปีแรกก็ผ่านไปก้าวเข้าสู่ปีที่สองท้ายที่สุดปาโปนสามารถสร้างท่อส่งน้ำได้สำเร็จเสร็จลง ขาไม่ต้องแบกถังน้ําเพื่อขนน้าลงมาสู่หมู่บ้านอีกแล้วตอนนี้ปลาปนได้เงินมามากขึ้นกว่าครั้งไหนๆน้นําไหลลงมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่องในขณะที่ป,ป่าปนไม่ว่าจะเป็นยยามนอนหลับกินหรือพักผ่อนในวันหยุดน้ําก็ยังคงไหลลงมาสู่หมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ปลาปนมีความสุขและภาคภูมิใจในแนวความคิดการยืนหยัดและการทำงานหนักตอนนี้รายได้ของเขาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายตราบที่ยังมีน้ำไหลผ่านท่อของเขาเข้ามาเรื่องราวของปาาปนและบรูโนสามารถเทียบเคียงได้กับเรื่องราวในชีวิตประจำวันของพวกเรางานที่พวกเขาทำเปรียบเสมือนคนส่วนใหญ่ที่ทำในชีวิตประจำวัน บรูโนได้เงินจากการแบกถังน้ําเขาแบกถังน้ําไปกลับไปกลับเพื่อนําน้ําจากน้ําตกลงมาสู่หมู่บ้านเพื่อแลกกับเงินที่ได้มาและเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้เขาต้องเพิ่มจำนวนของการขนน้ำไปกลับหรือไม่ก็ต้องเพิ่มถังที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมันเป็นเรื่องปกติในชีวิตจริงของพวกเราเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้เราจะต้องทำงานให้หนักขึ้นทำงานเพิ่มขึ้นหรือทำงานล่วงเวลา หรือแม้กระทั่งต้องทำงานสองงานไปในขณะเดียวกันเราเลือกเหมือนกันที่จะต้องเพิ่มขนาดถังน้ำของเราโดยการรับตำแหน่งที่สูงขึ้นปรับรายได้ที่มากขึ้นบ่อยครั้งที่ต้องใช้เวลามากขึ้นในที่ทำงานเราส่วนใหญ่ใช้เวลาแลกกับเงินเช่นเดียวกับบรูโน่เราต่างก็รู้ว่าเราทุกคนต่างมีเวลา24ชั่วโมงในแต่ละวันเหมือนเหมือนกัน และมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เวลาทั้ง24ชั่วโมงนั้นเพื่อทำงานเพียงอย่างเดียวช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดจะผ่านเข้ามาเมื่อเราไม่สามารถใช้เวลาแลกกับเงินได้อีกต่อไปเพราะเรื่องของอายุสุขภาพหรือเหตุผลอื่นๆเมื่อน,นั้นรายได้ของเราจะหยุดลงทีนี้เราลองมาทบทวนในสิ่งที่ปาโปนทำอย่างชาญฉลาดปาโปนไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดที่เขามีเพื่อแลกกับเงินจำนวนจำกัดแต่เขาใช้เวลาบางส่วนของเขาสร้างท่อส่งน้ำขึ้นมา เขารู้ว่าท่อส่งน้ํานี้จะทํารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องตราบใดที่ยังมีน้ําไหลผ่านท่อน้ําของเขาเข้ามารายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่โดยตรงกับเวลาที่เขาจะต้องลงมือทําง,งานในแต่ละวันปาโบนร,รู้ว่าสักวันหนึ่งอาจเป็นด้วยสาเหตุของอายุหรือสุขภาพเขาอาจจะไม่สามารถที่จะใช้เวลาที่มีอยู่เพื่อแลกกับเงินได้อีกต่อไป ปาปนรู้ว่าถ้าเขาสามารถทําให้แนวความคิดเรื่องท่อส่งน้ําให้บังเกิดผลขึ้นมาได้เขาก็เพียงแค่ต้องลงมือทํางานหนักเพียงครั้งเดียวหลังจากที่การสร้างท่อส่งน้ําสําเร็จเสร็จสิ้นแล้วปาปนสามารถเฝ้าดูการไหลของน้ําและทําให้มันไหลอย่างต่อเนื่องเพื่อให้แน่ใจว่ารายได้ของเขายังเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายปาปนได้แสดงให้เราเห็นว่าเพื่อให้มีรายได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เราไม่จําเป็นต้องเอาเวลาไปแลกกับเงินเสมอไปมันมีหนทางที่ดีกว่าจริงๆแล้วคุณล่ะครับคุณยังคงเป็นเช่นเดียวกับบรูโน่ที่ต้องใช้เวลาแลกกับเงินอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณต้องการทําเช่นเดียวกับป่าโปนผู้สร้างและคงไว้ซึ่งท่อส่งน้ําเพื่อน,นํารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายหากคุณสนใจแนวคิดในการสร้างท่อส่งน้ําของคุณเอง โปรดติดต่อกับผู้ที่มอบ VCD การนำเสนอแนวคิดนี้ให้กับคุณคุณสามารถเริ่มสร้างท่อส่งน้ำของคุณเองได้ตั้งแต่วันนี้เพื่อโอกาสที่ดีที่สุดของคุณสวัสดีครับ